สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับบิวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้บิวจะมาทำ reaction เป็นเพลงประกอบละครซึ่งเมื่อก่อนโด่งดังมากถ้าใครทันถ้าใครทันเพลงนี้ถือว่าอายุไม่ใช่น้อยๆนะเพลงคุณชายตำระเบิดหรือเอ้ยมันประกอบเพลงประกอบละครคุณชายตำระเบิดแต่ว่าเพลงตำระเบิดถ้าใครเคยฟังเพลงนี้อายุไม่ใช่น้อยแล้วนะเพลงนี้ดังมากเมื่อตอนที่บิวหูอยู่ประมาณช่วงประถมได้มั้งถ้าบิวจำถ้าบิวจำไม่ผิดช่วงนั้นคือฮูมากเดี๋ยวบิวมาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้จะมาทำ reaction เพลงตำระเบิดประกอบประกอบละครคุณชายตำระเบิดครับจะเป็นยังไงนะครับคอยไปติดตามดูนะครับก็เดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะครับว่า reaction เพลงนี้จะเป็นยังไงนะครับไปติดตามชมคลิปกันเลย
ยินดีต้อนรับ เข้าสู่เบาหวิว Channel
เรามาดู เอ็ม วี เต็มๆเลยดีกว่าภาพวิดีโอจะไม่ชัดนะเพราะว่ามันหลายปีมาแล้วตอนนั้นก็ประมาณอยู่อยู่มัธยมมั้งเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า เอ็ม วี เต็มบริษัทจะทิงจาจำกัด เพลงนี้ดังมากเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวดิมีหลายเพลงมากเลยนะของคุณชายตำระเบิดจะมีตำระเบิดรักระเบิดทุกอย่างเลย อยู่ฟังแค่สองอย่าง ตำระเบิดกับรักระเบิด รักระเบิดนี่จะเป็นจักรจันทร์เหรอใช่ป่าวะไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่จักรจันทร์ลืมไปละ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ตำระเบิด ดังมากเมื่อก่อนอะ ถ้าใครคือร้องได้คือไม่อายุไม่ใช่น้อยนะ จกข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียวจำเดะจำเดะแซ่บคักแซ่บหลายปิ้งไก่ฮ้อนๆอายุไม่ใช่น้อยนะร้องเพลงนี้ได้อะ ช่วงนั้นคือบูมมากเลยนะละครช่องเจ็ด
แซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวนัวมาทั่วมาชิมรสชาติตำระเบิดเป๊กเป๊กโป๊กโป๊กละโกกด้วยหัวใจแซ่บน้ำหูน้ำตาไหล I love I love กระเทียมพริกสดพริกแห้งกระเทียมพริกสดพริกแห้งสีเขียวสีแดงใส่ครกลงไป บีบมะนาวน้ำปลา
อายุไม่ใช่น้อยๆเราฟังเพลงนี้ได้อะ มันร้องได้ทุกท่อนอะ
ถึงเครื่องถึงใจและสูตรไร้สูตรมันปักหุ้มขยุ่ม
บักหุ่งหนึ่งขยุม
ยกป๊อกยกป๊อกให้เข้ากัน
ถั่ว
ฝักยาวมะเขือเทศตามต้องการของกินอีสานอาหารไทยแลนด์
ของกินอีสานอาหารไทยแลนด์แซ่บแซ่บแซ่บอันนัวนัวนัวมาทั่วมาชิมรสชาติตำระเบิดเป๊ะเป๊ะปกปกละโกกด้วยหัวใจแซ่บน้ำหูน้ำตาไหล Alert alert ตำไทยแล้วใส่กุ้งแห้งตำลาวก็ใส่ปลาร้า เห็นไหม ร้องได้ทุกท่อนเลย เห็นไหม
ติดเทรนด์ตำแตงตำถั่ว
หรือบอกแล้วถ้าใคร ฟังเพลงนี้แล้วร้องได้ทุกท่อนอ่ะ ถือว่าโอ้โหไม่ใช่เด็กแล้วนะ แต่พี่ก็เพิ่งอายุยี่สิบหกเองนะ หกยังไม่แก่หรอกอายุยี่สิบหกเพิ่งอายุแบบวัยรุ่นอยู่เลย เพลงนี้โคตรหนุกอ่ะบอกเลยเมื่อก่อน จกข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียวจำเดะจำเดะแซ่บแซ่บหลาย มีไข่ฮ้อนๆลาบหมูน้ำตกเออดิ เมื่อก่อนนี้บูมมากเลยนะละครแบบเนี้ย
แซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวนัวมาทั่วมาชิมรสชาติตำระเบิด เป๊ะเป๊ะ
ปกปกระโปกด้วยหัวใจแซ่บน้ำหูน้ำตาไหล
Alert alert ตำไทยแล้วก็ใส่กุ้งแห้งตำลาวแล้วก็ใส่ปลาร้าซีซาซูซ่าตำป่าตำมัว
ยอดฮิตติดเทรนด์ตำแตงตำถั่วนั่นนะ
แซ่บนัวแซ่บชัว
ดูจังหวะด้วยนะ
ครอบครัวขอโชว์ลวดลายแซ่บแซ่บแซ่บ
นัวนัวนัว
มาทั่วมาชิมรสชาติตำระเบิด เป๊ะเป๊ะโป๊ะโป๊ะละโกกด้วยหัวใจแซ่บน้ำหูน้ำตาไหล Alert alert
เฮ้ย เฮ้ยคุณชายตำระเบิด ก็เป็นคำสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก็ได้มา reaction เป็นเพลงตำระเบิดประกอบละครคุณชายตำระเบิดใครที่ปิวบอกไปใครร้องเพลงนี้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบถือว่าอายุไม่ใช่น้อยๆนะแต่ปิวเพิ่งอายุยี่สิบหกเองไม่ได้แก่หรอกก็เพลงนี้เมื่อตอนปิวอยู่มัธยมได้มั้งครับปิวจำผิดนะนี่มัธยมดีมัธยมมันนี่เพราะว่าไอเพราะว่าตอนนี้ไม่มีย้อนหลังแล้วเพราะว่าตอนนี้เขามีตอนใหม่มาอ่าน่าจะปีไหนว่าประมาณ สี่ห้า ปีหกปีได้ละมั้งประมาณนั้นที่เขากลับมาทำใหม่แต่ว่าเมื่อเวอร์ชันก่อนคือดีมากแล้วก็ดังมากช่วงนั้นในในโทรทัศน์ตอนที่โทรศัพท์ยังไม่ค่อยมียังยังไม่ค่อยบูมแต่ว่าก็มีเข้ามาแล้วแหละว่ายังไม่ค่อยบูมก็มีแต่ในในโทรทัศน์ซึ่งตอนนั้นคือดังมากแล้วก็เพลงนี้ใครที่ร้องได้คือปิวร้องไม่ได้หรอกปิวร้องไม่ได้เลยก็สำหรับวันนี้นะครับปิวก็ต้องขอตัวลาไปนะครับถ้าเข้ามาชมคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe กับครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้ด้วยเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย